สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายสองเกือบจะบ่ายสามนะคะ ตอนนี้เอี้ยงก็จะออกไปร้านไทยนะคะ ว่าตอนแรกก็ว่าจะไม่ไปนะคะ ชั่งใจอยู่นานที่ละก็เลยออกไปก็ออกค่ะ จะไปหาซื้อแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ เมื่อวานคือตอนที่นั่งรถกลับมาจาก ไปเที่ยวกันใช่ไหมคะ นั่งไปนั่งมาแล้วเห็นใน เฟซบุ๊ก เขาขึ้นบอกขึ้นโชว์บอกว่าแผ่นแป้งเวียดนามสามารถทำ ครัวซองได้แบบไม่ต้องอันนี้นะคะ ก็เลยจะไปหา ดูนะคะวันนี้ วันนี้อากาศก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่หนาวหรือเปล่ายังก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ยังไงยังก็ได้ใส่เสื้อออกมาอยู่หรอกค่ะ เพราะว่าอากาศศูนย์องศาก็ ก็เห็นมีคนใส่อยู่นะคะ ก็โอเคค่ะน่าจะใส่ผิด แล้วสักพักก็จะเหลือศูนย์องศาแล้วค่ะ วันนี้ท้องฟ้า โล่งสดใสเหมือนเมื่อวานเลยนะคะ อยู่บ้านก็ทำความสะอาดบ้านนั่นแหละค่ะ เล่นกับเหมียวแล้วก็ดูทีวีไป ว่าจะไม่ลงไปแล้วจริงๆนะคะ แต่ว่าเอ้า คือมันอยาก ไปเดินดูของด้วยแหละค่ะ ก็เลยออกมานิดหน่อยนึง ตอนนี้ก็แปลกนะคะที่หิมะไม่ละลายนะคะ ก็ยังมีหิมะอยู่นะคะ ไม่ละลาย ทางเดินก็ ก็เดินได้สบายระดับหนึ่งนั่นแหละค่ะ แต่ว่าน้องหิมะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็ขนาดเดินไม่รีบนะคะ ก็มาถึงนี่ก็ถือว่าเร็วอยู่นะคะ คงใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะ แป๊บเดียว นี่นะคะ หิมะยังไม่หล่นลงมาจากกิ่งไม้ก็มีนะคะ นานๆทีนะคะ จะได้มีบรรยากาศอย่างนี้คือหน้าหนาว ใช่ค่ะ หน้าหนาวยังไม่หมดนะคะ แต่เดือนหน้านี้ยังคิดว่า น่าจะ เดือนหน้านี้เวลาก็จะเริ่มเข้าสู่แบบเหมือนหน้าร้อนแล้วล่ะค่ะ คือจะเริ่มมีเห็นแสงพระอาทิตย์อะไรมาก แล้วก็ตก พระอาทิตย์ตกเริ่มตกประมาณ ห้าโมงเย็นหรือว่าห้าโมงครึ่งประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็จะยังไม่มืดนะคะ ทุกวันนี้ก็เริ่มจะไม่ค่อยได้มืดแล้วนะคะ เราก็เดินตามคนข้างหน้าเราไปนี่แหละค่ะ ถึงแล้วนะคะ สถานีเมโทร ไม่ได้ใช้บริการนานเลยนะคะ อาทิตย์นี้นี่ ไปแต่ใช้บริการรถยนต์ รถส่วนบุคคลนั่นแหละค่ะ แต่ก็อุ่นใจค่ะ คือมีตั๋วค่ะ อยากไปเมื่อไหร่ก็ ใช้ได้เลย ถึงว่ามันจะแพงแต่ มันก็ดีกว่าซื้อทุกวันนะคะ ซื้อทุกวันก็ถ้าซื้อทุกเที่ยวก็เที่ยวละสามยูโรยี่สิบเซนต์นะคะ เที่ยวเดียวนะคะ ถ้าถ้าไปกลับก็เจ็ด หกยูโรสี่สิบเซนต์นั่นนะคะ ซึ่งถือเป็นรายเดือนจะถูกกว่านะคะ ไปกันดีกว่านะคะ ไม่รู้เราจะมาตอนไหน เอี้ยงก็มาถึงแล้วนะคะ เอี้ยงก็เลยแวะเข้านอร์มอก่อนนะคะ จะมาดูครีมทา หน้านะคะ แล้วค่อยออกไปร้านไทยเรานะคะ จะได้รีบไปรีบมานะคะ คือไม่ช้า ก็ไม่รู้นะคะว่าไปคนเดียวที่มันจะช้าหรือเร็วนะคะ แต่ก็จะทำให้เร็วที่สุดนั่นแหละค่ะ เดินแบบไม่ค่อยมองอะไรนะคะ นี่เรามีเป้าหมายแล้วนะคะ ว่าไปแชมพูเราอยู่ไหนเอ่ย โอ้ยเห็นตัวนี้แล้วอยากได้อยากได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ มันใช้ดีเหมือนกันนะคะ ว่าไป อันนี้คืออะไรเอ่ย น่ารักนะคะ เป็นครีมอาบน้ำหรือเปล่าคะ หรือว่าอะไร สีแบบน่ารักมากเลย ยังได้แล้วล่ะค่ะ เอา night มาเอา night cream ไปนะคะ ตอนนั้นเรา day cream ไปก็จะเอา night cream ไปด้วยเลย ก็เหลือแค่ไปจ่ายตังค์ค่ะ ก็เลยเดินดูก่อนว่าอะไรเป็นอะไรยังไง บางทีก็ของใหม่นะคะ ไปดูอย่างอื่นดีกว่าค่ะ อ๋อ นี่ก็คือลงมาร้านไทยแล้วนะคะ ออกจากร้าน Normal แล้วค่ะ คือคนซื้อของก็เยอะนะคะ ต่อคิวนะคะ แล้วเมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้สิคะที่บอกว่าตามห้างสรรพสินค้าเขาพนักงานแคชเชียร์นะคะเขาประท้วงกันนะคะ ก็เลยจะมาทำงานบ้างไม่มาทำงานบ้างนะคะอ๋อแล้วร้านไทยเรายังไงคะนี่ ไม่เห็นมีคนเลยหรือว่าประท้วงกับเขาเหมือนกันคะ เพราะที่นี่เขาประท้วงกันอยู่สามวันแล้วค่ะ อยากออกร้านไทยมีคนอยู่ค่ะนึกว่าไม่มา ไม่มีคน ใจหายแวบหมดค่ะนึกว่าร้านที่ไทยแล้วออกกับเขาด้วย ที่นี่เขาประท้วงกันเป็นปกติเลยนะคะ ทุกอาชีพเขาจะประท้วงกันเราเข้าไปร้านไทยดีกว่านะคะ เข้ามาถึงแล้วนะคะ แล้วก็มาเห็นโอ้โฮข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนแช่แข็งมาค่ะไม่เป็นไรค่ะเพิ่งจะมาเอาไอ้นี่ดีกว่าไปทำกิน ไหนๆก็ออกมาแล้วก็เอานิดหน่อยแล้วค่ะ มันได้แน่ๆแล้วค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะเป็นอะไรนะคะ ถ้ามี อาหารที่ที่น่าสนใจก็จะอยู่นะคะมาม่งมาม่าหรือว่าเส้นก๋วยจั๊บก๋วยเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวแรกไปดูเส้นใหญ่ก่อนดีกว่านะคะนี่อาหารแช่แข็งแล้วค่ะค่ะสงสัยจะต้องได้แน่ๆเลยนะคะ ผัดหมี่นี้ดูก่อนแต่เมื่อกี้เจออันนี้แล้วนะคะข้าวเหนียวก็อยากได้ผัดหมี่เหรอคะอยู่ที่บ้านก็เหลืออยู่นะคะ เอาไปห่อหนึ่งเหรอคะโอ๊ยช่วงไม่มีตังค์ไม่อยากจะซื้ออะไรไปกักไว้เลยนะคะเนี่ยแต่ก็ดูหน่อยก็ดีค่ะเผื่อมีอะไรให้น่าซื้อมากกว่านี้อ่าตอนนี้ก็เดินหลงเข้ามาในแผนกชาเขียวนะคะเห็นแล้วมันก็น่าอร่อยนะคะอันนี้เป็นชาอ๋อชาเขียวแบบชาเขียวจริงๆน่ะค่ะอันนี้เป็นแบบชงเหรอคะโอ้ไม่ค่อยสันทัดชาเขียวถ้าเป็นชาไข่มุกนี่ก็ถ้าจะ work นะคะเอาไปต้มๆๆๆกินแล้วใครทำให้กินล่ะคะก็ทำให้ไป <coughs> ทำเองเหรอคะทำไม่อร่อยหรอกค่ะโอ้ชาไข่มุกก็นี่ไงคะมาตามหาแผ่นแป้งเวียดนามนี่แหละค่ะลองดูนะคะว่ามันจะได้อย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะคะมันก็จะได้ตัวน้อยๆใช่ไหมคะเราก็จะผ่าไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็ได้อยู่นะคะเอาตัวนี้นะคะ น่าจะโอนนะคะ เพราะว่าอันสี่เหลี่ยมมันอันอันเล็กไปนะคะยังดูแล้วแล้วเขามีหลายแบบด้วยนะคะ ไปดูก่อนนะคะใกล้ๆ ค่ะ แล้วก็น้ำพริกแม่ประนอม มาแล้วนะคะ ขวดใหญ่ อ๋อมีจะเป็นสูตรเจค่ะ ที่เอี้ยงซื้อไปอยู่ที่บ้าน ถ้าขวดใหญ่ธรรมดาก็นี่นะคะ ไม่เอาขวดธรรมดามามั่งเอ่ยโอ้ยน้ำพริกแมงดา อืม น้ำพริกอะไรเอ่ยปลาป่น บางทีกินก็อร่อยนะคะ ไม่ดีกว่าไม่ไม่มีอะไรกินนะคะ ก็น้ำพริกมีอยู่แค่นี้แหละค่ะส่วนมากมีแต่ของแม่ประนอมด้วยนะคะ แม่อันอื่นเขาไม่ทำขายมั้งคะ <chuckles> เพลงเพราะไหมคะวันนี้ ได้อันนี้แล้วค่ะที่แน่ๆคือได้แล้วล่ะค่ะปอเปี๊ยะ ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ยังเห็นเป็นเหมือน ชาวแบบพวก แขกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เหมือนซื้อลำไยไปนะคะ ก็เลยโอ้โฮลำไยก็แพงเหมือนกันนะคะแปดสิบเก้ายูโรนะคะกล่องหนึ่งก็ น่าจะชอบแหละค่ะเขาก็เลยซื้อไป ก็ได้อ่าแผ่นแป้งปอเปี๊ยะแล้วก็ น้ำจิ้มลูกชิ้นล่ะค่ะ ได้แค่สองอย่างนี้ก็เจ็ดยูโรเลยนะคะ ออกมาแล้วค่ะ เรากลับบ้านดีกว่านะคะ หลังจากที่กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเอี้ยงก็เลยมาทำน้ำพริกอ่องนะคะ น้ำพริกอ่องก็คือใช้น้ำพริกสำเร็จรูปของ ผงโลโบนี่แหละค่ะ ก็กำลังผัดเนื้ออยู่นะคะ ให้สุก แล้วก็จะกินกับข้าวสวยหน่อยนึงเพราะว่าข้าวสวยก็เหลืออยู่ แล้วก็จะมีไข่ต้มน้ำ พวก แตงบ้านเรานี่แหละค่ะ อร่อยดี เมื่อเช้าก็นึ่งข้าวเหนียวนะคะ กับทอดหมูแล้วก็ไข่เจียวกินนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ถ้าวันไหนจะอยู่คนเดียวอย่างนี้นี่ เอี้ยงผัดเนื้อต่อก่อนนะคะ แล้วเอี้ยงก็เอาน้ำ พริกแกงน้ำพริกแกงที่ในถุงของโลโบนะคะ ออกมาใส่ในกระทะแล้วนะคะ เติมน้ำไป หกสิบมิลลิลิตรค่ะ ตามที่เขาเขียนบอกเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นลักษณะยังไงนะคะ เพราะว่า มะเขือเทศยังไม่ได้มีมะเขือเทศลูกเล็กค่ะ ยังก็เลยใช้มะเขือเทศลูกใหญ่แทน เขาก็บอกว่าก็ใช้มะเขือเทศลูกใหญ่แทนก็ได้อะไรประมาณนี้แหละค่ะ นี่นะคะก็ต้องคอยดูนะคะ ตอนที่น้ำมัน ไอ้นี่แล้วนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่ารอบนี้จะอร่อยเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่าน้ำแบบ นี่ต้องคอยก่อนนะคะ ให้เขาเข้าเครื่องก่อนเดี๋ยวก็รู้ใช่ไหมคะ แต่มะเขือเทศนี่สิคะทำยังไงเนาะจะเหี่ยว หรือว่ายังหั่นชิ้นใหญ่เกินไปคะ ก็คอยดูต่อไปก็แล้วกันนะคะ หลังจากที่ยังผ่อนไฟมาอยู่ที่ระดับหนึ่งแล้วยังคิดว่าก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ คือเหมือนเขาเข้าเอออุ้ยเขาเข้ากันกับน้ำพริกกับเนื้อที่ย่างผัดไปแล้วนู่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็ ค่อยเหมือนน้ำพริกอ่องหน่อยหนึ่งใช่ไหมคะ หรือว่าคิดไปเองก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ชิมแล้วรสชาติก็โอเคค่ะ นี่แหละค่ะ อาหารเย็นวันนี้ แล้วแล้วเจ้านายก็มาเดินอยู่นี่ค่ะนะ ป้วนเปี้ยนอยู่ที่ขานี่แหละค่ะเจ้านายนี่ไม่รู้จะไปไหนนะคะ เจ้านายตัวนี้นี่ ถามแล้วไม่ยอมบอกนะคะ มานะคะ คือตอนนี้มาทานข้าวเย็นกับเอี้ยงนะคะ นี่ก็คือน้ำพริกอ่อง เอี้ยงก็จะแบ่งกินนี่แหละค่ะ แล้วก็เผอิญว่าวันนี้มีแคบหมูด้วยใช่ไหมคะ เข้ากันมากเลยนะคะ แล้วก็นี่ยังมีไก่ของเมื่อวานนะคะ เอี้ยงกินแล้วเอี้ยงเก็บไว้ชิ้นหนึ่งพอดี อันนี้ก็หมูทอดเมื่อเช้าไงคะ เข้ากันนะคะ วันนี้นี่มานะคะ มากินข้าวกับเอี้ยงนะคะ อร่อยแน่เลยค่ะวันนี้